อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับ วิธีลับมีดให้คมนะครับ นี้ผมจะลับมีดทรงขวานนะครับ ตราโอเค มีดวิธีลับมีดนะครับ เรา ถูนะครับทั้งสองข้าง ถูหูนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับ ตอนถู นะครับ ถูทำความสะอาดนะครับ แล้วพลิก นะครับ สลับอย่างนี้นะครับ ตรง ตรงร่องเดือยนะครับ ให้สลับหินไปมาเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้เดือยเป็นร่องนะครับ แล้วหินก็ควรที่จะ ให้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 บางด้วยนะครับ ให้บางเพื่อที่จะ เวลาเราลับนะครับ นี้ สาธิตให้ดูตอนถูขี้ยางก่อนนะครับ ทำความสะอาดนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยว ตรง พุงมีดนะครับ ให้วนหินนะครับ วนหินอย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆ ให้ปลายหินนะครับ ไปแตะ ตรงปลายเดือยนะครับ ตรงปลายเดือย ครับตรงข้างเดือยแล้วก็ปลายเดือยนะครับ แล้วก็รุนไปทางด้านหน้า แต่อย่าถูนานเกินนะครับ เดี๋ยวเดือยจะหายนะครับ ทางด้านหูนะครับ ผมก็แนะนำไปหลายคลิปนะครับ นะ ให้เอียงหินนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วแต่ใครจะเอา ปลายคมบางหนาแค่ไหนก็เอียงเท่านั้น เวลาถูก็ ถูจากมุมนะครับ ค่อยๆไล่มานะครับ เนี่ยไล่ไล่ ค่อยๆไล่มาใช้ปลายปลายหินนะครับถู ค่อยๆไล่มาจนใกล้โคนเดือยนะครับ ปลายหินนะครับ ตรงปลายหินด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ มาถึงปลายเดือยข้างเดือย แล้ว ใช้ปลายหินนะครับ รุนไปทางด้านหน้านะครับ รุนไปอย่างนี้นะครับ เดือยมันจะคมนะครับ เดือยไม่ต้องให้มันบางเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกหักง่าย ทีนี้เวลาลับทางด้านหูนะครับ ทางด้านหูเราตั้งหินให้เสมอเรียบอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยเวลาเราถูถูไปมานะครับ ตรงเดือยก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเดือย เนี่ยนะครับ ถูไปมาอย่างนี้นะครับ ตั้งหินให้เรียบเลยนะครับ ตั้งหินให้เรียบ แต่ตอนตรงตรงที่เดือยนะครับ หินมันจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หินเราซื้อใหม่ได้ หินไม่แพง ก้อนไม่ถึงร้อย เราใช้ตรงร่องที่ หินเป็นร่องถูตรงเดือยได้เลยนะครับ ถูแต่ว่าต้องตั้งหินให้ให้เสมอนะครับ ให้ให้เรียบ ถูไปมา สลับนะครับ สลับจาก จากหูมีด ถูไปจนกว่าจะ จะเห็นว่ามีดนะครับ ไม่มีรอยดำๆเป็นเงานะครับ ปลายคมเป็นเงา ถ้าเราเกิดเราเอียงหินนะครับ เอียงหิน แล้วเราถู มีดมันจะไม่กดเปลือก แล้วก็ที่เดือยก็จะไม่กดเปลือกนะครับ เมื่อเราถูทางด้านหูเสร็จนะครับ แล้วก็มาถูนะครับ สลับอย่างนี้นะครับ ตรงตรงตรงเดือยนะครับ สลับอย่างนี้ สลับไปมาอย่างนี้ ทีนี้มาถึงตรง พุงนะครับ พุงมีด เราตั้งหินให้เรียบก่อนนะครับ ถูขี้ ถูขี้ยางนะครับ สิ่งสกปรกออก นะครับ และเราจะเห็นนะครับรอยสุ่มนะครับ ให้สุ่มคม โดยรับจากทางด้านบนนะครับ ไล่มาจนถึงข้างเดือย สุ่มคมตรงนี้นะครับ ก็ให้ค่อยๆนะครับ มือใหม่ให้ค่อยๆ สุ่มนะครับ อย่าสุ่มเยอะ สุ่มเยอะจะรู้สึกเหมือนว่ากรีดไม่เข้านะครับ เมื่อกรีดไม่เข้าทีนี้ก็ จะกรีดยากนะครับ มันจะแกว่งมีดมันจะแกว่ง ตรงข้างเดือยตรงนี้นะครับ ให้มัน slope slope ก็พอนะครับ นะครับ ตรงข้างโคนเดือยนะครับ มีดมันจะไม่แกว่งนะครับ ถูมาจากทางด้านบนนะครับ ถู ค่อยๆไล่ระดับมานะครับ ค่อยๆไล่ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ที่สุ่มไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการ ที่จะไม่ให้ ผงมีดไปกิน หน้าอ่อน เมื่อเรารับทางด้านใน ทางด้านนอกเสร็จนะครับ เราก็กลับมาถูทางด้านในซ้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งเพื่อ เพื่อให้คมมีดละเอียดนะครับ นะครับ ผมจะวนหินอย่างนี้นะครับ ปลายเดือยปลายหินนะครับ ไปแตะนะครับ ตอน ที่เดือยนะครับ รุนไปทางด้านหน้าแล้วยกขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดือย มีดมันจะคมดีนะครับ แล้ว มันจะกดเปลือก ส่วนทางด้านหูเราก็ ลับซ้ำนะครับ เอียงคมดูได้หัน คมมีดนะครับ มาดูได้เลย ตรงไหนที่มันยังเป็นขาวๆแสดงว่ายังไม่คม เราก็ถูซ้ำนะครับ ลับซ้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ยคมมันจะ ออกทางด้านนอกนะครับ เราก็ทีนี้เราใช้วิธีการลูบนะครับ ลูบ ทางด้านนอกเราไม่ต้องถูแล้วนะครับ ลูบอย่างนี้ เพื่อให้คมมัน ลูบคมนะครับ ลูบไปทางด้านรุนไปทางด้านหน้าแล้วยกนะครับ นี่นะครับ ยก แล้วก็รุนมาใหม่นะครับ เริ่มจากตรง สันมีดเลยนะครับ รูปดูนะครับ คม มีรอยพับออกมาทางด้านนอกหรือเปล่านะครับ นี่รูป อืมนะครับ ตรงเดือยก็เช่นเดียวกันนะครับ รูปอย่างนี้ คมมีดที่มันบางมันจะ ออกมาทางด้านนอกนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับ ตอนที่ลูบนะครับ แต่ถ้าเกิดมีด มันต้านมือนะครับ เวลากรีดเราก็ใช้ หินนะครับ ลูบอย่างนี้นะครับ ลูบทางด้านนอกนะครับ เพื่อลดการ การต้านมือนะครับ มันจะต้านมือนะครับ ถ้ามันลง มีดมันกดเปลือกได้ดี มันจะเราจะรู้สึกว่าดึงเหมือนกับ ดึงไม่มานะครับ ดึงไม่เดิน ตรงเดือยนะครับ นี่นะครับ แนวเดือยมันจะมนนะครับ เดือยมีดจะมน เท่าเดิมทุกวันนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ที่กรีดยางทุกท่านนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ ขอคลิปนี้มานะครับ ก็ใช้ผ้าสะบัดนะครับ ผ้ายีนหรือว่าใช้ ผ้ายีนนะครับสะบัดให้น้ำแห้งนะครับสะบัดคมมีด ส่วน ไข่ปลาวาฬมันแค่ทำให้เงานะครับ ไม่ได้ทำให้ มีดคมนะครับ แค่ทำให้มีดเงา ให้มีดดูเงาแล้วเราก็เลยดูว่ามีดคมดีนะครับ ที่จริงแล้ว มันต้องใช้หินลับ แล้วก็ขัดเงากับ ไข่ปลาวาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ นะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่กรีดยาง ทั้งมือใหม่นะครับ แล้วมือเก่านะครับที่เคยติดตามมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ